สวัสดีตอนเช้านี้ เอ้าดอกแคอยู่ไหนเนี่ย
กำลังจะเดินมาเก็บดอกแค
ฮะ
กำลังจะเดินมาเก็บดอกแค
เออ
บอกเขาสิ
กำลังจะไปเก็บดอกแค
เออ
ตามติดชีวิตคุณยายสำอาง
เออ ยายไม่มา
<laughs> เอาได้รถนำหน้าเหรอ
ฮะ
ต้องใช้รถนำหน้า
เออ มันก้าวไม่หันเนี่ยไม่ไหวเราเดินทางจะเดิน
แล้ว รถ ได้ เหล็กเกี่ยวนี่ดีนะ
ฮะ
เหล็กเกี่ยว อันนี้สั่งทำไหมเนี่ย
ลูกทำมาให้
ฮะ
ลูกชายมันทำมาให้
เออ
แล้วแรกไม่มีแล้ว
ดูนะครับว่าจะมีดอกแคหรือเปล่า
เอา ของถุง
ถ้าไม่ใช้รถนี่คือจะเดินลำบากกว่านี้เนาะ
มันก็เดินไม่อยากจะมาเลยถอยหน้าหลังถอยหลัง
เออ
ถอยหลัง เดินหน้าอยู่นั่นแหละ
เอ้าทำไมไม่เดินต่อ
ฮะ
เดินหน้า1 ก้าวถอยหลัง3เดิน1ถอย3ก็คนเมาเหรอ ฮะ
เออเดินมันก็เมาอะแหละ
เออ
เดินอะ ไป
โอ้
นี่รถคันนี้แต่ง
ไอก็คอกแคกแคก มาลอกคอกแคกอุ้ย
รถคันนี้ขับได้เลยเนี่ย
ดอกแคเพียบเลย
ขาวสุดเลย
เรามาดูดอกแคกันนะครับ
เนี่ยรถคันนี้แต่งเป็น
โอ้ถ้าเก็บหมดนี่ทำไงเนี่ย
ฮะ
ดอกแค
เยอะแยะน่ะ ทั่วสวนเนี่ย
ดอกแคดอกแค <laughs>
อ่ะ เนี่ย รถฉันเอ้ยสวัสดีจ้า
เป็นไงครับ
หลงเนี่ย
ดอกแค
มีไหมเนี่ย
มาเก็บดอกแค
มีไหม
ฮะ
โอ้ข่าว
มาเก็บดอกแค
ก็มาเก็บสิ
<laughs>
ถ่ายรูปเลย
ถ่ายแล้วจะเก็บเขาจะมองเห็นหรือว่าผมเก็บดอกแค เป็นสวน ประจำ หมู่บ้านนะครับ ดอกแค หล่นเต็มเลยครับพี่น้อง สถานที่ออกกำลังกาย ตอนเย็น เดินดูรอบๆนะครับ ดอกแค ที่อายบอกแค หล่นทุกต้นครับ ตอนเช้าครับบรรยากาศดี มื้อนี้มีดอกแคมาฝาก หล่นทุกต้นครับ <coughs> เราจะทำกัน เก็บดอกแคครับเก็บดอกแค เก็บง่ายครับเก็บง่ายเก็บง่ายๆครับ แป๊บเดียวเต็มถุงครับไม่ต้องเดินหายาก ก้มเป็นได้ครับก้มเป็นได้ครับ เสียงนกเสียงกา ดอกแคไปฝากครับพี่น้อง เราต้องเก็บไว้หลายต้น จะได้ชิมได้หลายต้น ตามติดชีวิต ยายแกก็จะมาหาเก็บขวด เราก็มาหาเก็บดอกแค ต้นนี้เป็นไง รสชาติเป็นไงครับ ธรรมชาติตอนเช้า อากาศร่มรื่น อันยะเลยครับต้นนี้ อันเนี้ยอันเนี้ย โอ้ ก้มเป็นได้ครับก้มเป็นได้ ดอกแคครับดอกแคสวยงาม จะมีมดนะครับดอกแคนี่ มดเกาะทุกดอก กินน้ำหวาน ร่องดอกแค <coughs> เอา โอ้ ครับพี่น้องให้ชมบรรยากาศ ดอกแค อันเนี้ยครับสีขาว เต็มพื้น และรื่นใจ สวยงามครับสวยงาม กับพี่น้องให้ชมบรรยากาศดอกแคดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด แชร์ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดด้วยนะครับพี่น้องสวีดัสสวัสดีครับ